สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆและเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีชวดสมบัติเทวดาดีมากทำอาชีพสุจริตจะมีลาภผล ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีฉลูสมบัติเลี้ยงม้าต้องทนลำบากกับการทำมาหากินฝืดเคืองผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีขาลสมบัติเทวดาดีมากทำอาชีพสุจริตจะมีทรัพย์สินเงินทอง ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีเถาะสมบัติลูกค้าต้องทนลำบากได้มาก็ต้องจ่ายไป ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีมะโรงต้องทนลำบากรายได้ไม่พอใช้จ่าย ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีมะเส็งสมบัติเศรษฐีดีมากจะได้รับมรดกตกทอด ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีมะเมียสมบัติราชครูในชีวิตมีพอกินพอใช้ไม่ขัดสนผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีมะแมสมบัติขุนช้างชีวิตมีกินมีใช้แต่มีเรื่องทุกข์ใจอยู่เสมอผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีวอกสมบัติพระอินทร์ดีมากการงานรุ่งเรืองมีคนอุปถัมภ์ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีระกาต้องทนลำบากหาได้ไม่พอใช้จ่ายผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีจอสมบัติเศรษฐีดีมากจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ผู้หญิงปีกุนคู่กับชายปีกุลสมบัติคาม้าดีมากจะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่านคู่ของท่านเกิดปีไหนและตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม